นี่คือจุดแตกหักครั้งสำคัญในตะวันออกกลางครับ เมื่ออิสราเอลตัดสินใจเดินหน้าในแผนการที่โลกหวาดกลัวที่สุด นั่นคือการเตรียมบุกยึดครองฉนวนกาซาทั้งหมด แผนนี้เกิดขึ้นหลังการเจรจาล้มเหลว มีการเตรียมเรียกกำลังพลสำรองอีกกว่า หกหมื่น นาย และคาดว่าจะมีการสั่งอพยพชาวปาเลสไตน์อีกหลายแสนคน ซึ่งนานาชาตินำโดยฝรั่งเศสและกาชาดต่างออกมาเตือนเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่อาจนำไปสู่หายนะ และสงครามที่ไม่มีวันจบสิ้น แต่ท่ามกลางเสียงปืนก็ยังมีความหวังริบหรี่ เมื่อกาตาร์และอียิปต์ยื่นข้อเสนอหยุดยิง หกสิบ วัน และที่น่าสนใจคือมีรายงานว่ากลุ่มฮามาสยอมรับข้อเสนอนี้แล้ว แต่ฝ่ายที่ยังคงเงียบกลับเป็นอิสราเอลที่ยืนกรานว่าจะไม่ยอมรับข้อตกลงบางส่วน แต่ต้องการให้ฮามาสปล่อยตัวประกันที่เหลือทั้งหมดในคราวเดียวเท่านั้น ซึ่งเป็นเงื่อนไขที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ สถานการณ์ตอนนี้จึงเหมือนการยืนอยู่บนปากเหว ฝ่ายหนึ่งเตรียมบุกเต็มกำลัง แต่อีกฝ่ายก็บอกว่ายอมรับข้อเสนอหยุดยิงแล้ว ขณะที่ประชาคมโลกก็ได้แต่ตะโกนเตือนว่า ข้างล่างนั้นคือหายนะของคน สองจุดหนึ่ง ล้านชีวิต คุณล่ะครับ คิดว่าอิสราเอลควรจะยอมรับข้อเสนอหยุดยิง หรือเดินหน้าบุกตามแผน คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้เลย และถ้าชอบการวิเคราะห์สถานการณ์โลกที่เข้มข้นแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องตามกระแส Podcast ของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ